สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่มเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็น อืม กล่องที่สามแล้วนะคะ ที่เรามาแกะ มั้งแหละ อันนี้ทำนานอยู่นะ
มันเป็นเครื่องรางที่ผมกับอนงพับให้
ซึ่งวันนี้เราจะมาเฉลยเลยนะคะ
ที่หนูนิสาได้ฟัง
ซีเคทมีสองตัวนะคะ แต่ว่า เราลืมเราเผลอทำแค่หนึ่งตัว ซึ่งไม่เป็นไรนะ
คุณพาไม่รู้เลยเหรอ
เราจะมาแกะ กันเลย
เขาตอบแต่ทุกทีเลย
อันนี้เราไม่ได้ทำแบบที่แกะแล้วนะ เพราะว่า มันเสียแล้วอ่ะ
อยู่เลยนะว่า เขา
นี่ไง
ฉันได้หรือยัง
นี่
สนใจที่ไหนกัน
อันนี้มันจะเป็นแบบใหม่เลยนะ มันจะมีแบบ
ทำอะไรแล้ว
เทปแทนแล้วนะ นี่ดู นี่สภาพของอันนี้ มันนั่นก็คือ ของอันนี้ แป๊บนึงนะ ของอันนี้ไง เนี่ยจะมันหัก หายไป มาเริ่มถึง อ่ะมาเน้นเรื่องของเราดีกว่า
บางทีความตายก็มาก่อนที่เราหมดลมหายใจ
นี่
ทิ้งไปวันๆอาจจะเป็นอนงก็ได้ค่ะ
ฉีกตรงด้วย
ที่ไปก่อน
แป๊บนึงนะขอ อันนี้สักแป๊บนึง มันดูขัดข้องตรงนี้ก่อน
นานมากพอ เราจะเห็นคุณค่าของสิ่งนั้น เวลาที่ไปเฝ้าคุณ อนงยิ่งรู้ว่าคุณสำคัญ ไม่อยากให้คุณจากไป
ก็ลืมบอกไป คราวนี้ไม่มีการนะ
เวลาตัวละคร
ดูเมื่อกี้มือเราไม่ถึง
ทำไมจะต้อง
มันน้อยเกินไป
แต่พอมานั่งได้คนเดียว อนงก็เอาแต่พูดเรื่องที่ตัวเองช้ำรัก โชคดีที่คุณออกมาไม่ได้
อันเป็นไป อีกแล้ว
ที่ทุกวันนี้มีทุกข์ คงเพราะกดดันให้ตัวเองต้องมีความสุขให้ได้
เงี้เงี้ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ อีกด้วยล่ะ อุตส่าห์ทำ อย่างดีอ่ะ นี่ไง
ที่ประดิษฐ์บอกว่าสิ่งแรกที่จะลืมเกี่ยวกับใคร
ซีเข็ดฮะ
คือเสียง สิ่งสุดท้ายที่จะลืมเกี่ยวกับคนคนนั้น คือกลิ่น แต่ อนงไม่ เคยลืมกลิ่นน้ำมันนวดที่ติดตัวคุณ
นี่เปิ้ล นี่เปิ้ลซีเฮดคือเปิ้ลนะ
เรื่องโกหกที่คนเราพูดซ้ำๆ สักวันมันจะเป็นจริง
เนี่ยแต่มันขาดอันเป็นไปมาจากภาคที่แล้วหรือเปล่าน่ะ
ขนาดโกหกตัวเองทุกเช้า ว่าวันนี้เราจะตื่นมาคุยกัน
เนี่ย ตอนนั้นหูขาดอันนี้ก็หูขาดแต่อันนี้
ผ่านไปไม่รู้กี่สิบวัน ไม่เห็นผมจะตื่นขึ้นมา
ขาดขาด้วย ทำไมเป็นอย่างนี้ด้วยล่ะ ไม่เป็นไร เอ้า เอ้า เตี้ยกว่าเพื่อนอีกอันเนี้ย เปิ้ล ตอนแรกๆกะว่าจะให้สูงนะ แต่ทำไม คราวนี้เตี้ยล่ะ ไม่รู้นะ ไม่รู้นะ ได้มาละสามตัว จะมีต่อ พรุ่งนี้นะ เหนื่อยละ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ นี่ก็กล่องสีอีกส่วนนี้ก็ของทำ นี่ก็กรรไกรอีก เทปนี่ก็พัง ไม่รู้ที่ไม่รู้ทางเลย บายบายนะ
ขอโทษที่ต้องให้เอาเอกสารมาเซ็น
เหนื่อย